สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ซึ่งหิวข้าวมากแล้วก็จะมาหาข้าวกินที่นี่ซึ่ง
ที่นี่นะคะ ที่ไหนก็ไม่รู้นะเพลินพุง
เพลินพุงก็เราก็เพิ่งเคยเข้ามาที่นี่ เอ้ย
เคยกินที่นี่ไหม
กิน เพิ่งเคยจะกินอ่ะแล้วก็เลยจะมาดูกันว่าร้านเนี้ยมันโอเคไหมไปดูกันเลย
คือทุกคนเมนูอันนี้คือมันน่ากินมากเลยอะ แต่ว่าเราจะไม่กินอันนี้นะคะ
ใช่ แล้วราคามันไม่แพงอ่ะ
เราจะกินไข่ นี่จะกินอันนี้ทุกคนเอ้ยอันนี้
อะไรกันแน่
เอาอันนี้
โอเคไปดูกันว่าเราจะกินอะไรกันบ้างวันนี้
ทุกคนรู้จักจำบะปะคือเราอยู่จังหวัดเลยเว้ยบ้านอยู่ทุกจังหวัดแล้วคือมันจะมีจำบะแล้วเนี่ยเวลาถามใครอะไม่มีคนรู้จักจำบะเว้ยเนี่ยทุกคนจำบะมันเป็นแบบนี้
จำบะจำบะจำบะ
มันเป็นอารมณ์น้ำแข็งใสเว้ยแล้วจังหวัดเลยเขาจะพูดว่าจำบะจำบะ
ไม่ บ้านที่บ้านก็เรียกจำบะ
รู้จักวะ ใช่ไหมคือทุกคนเขาแบบไม่รู้จักคำว่าจำบะ
เออ โอเค
ทุกคนไปกินกันก่อนหิวแล้ว
ไป
มีเรื่องพูดแล้วจำบะเนี่ยแหละเอา สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะวันนี้เราเพิ่งตื่นกันเลยค่ะทุกคนแล้วก็วันนี้เรามากับคุณน้ำนะคะ เราจะแนะนำอาหาร
มี อะไรบ้างวะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะ แล้วก็ หมูมะนาวแล้วก็อันนี้เป็นข้าวไข่ฟู
ของฉันน่ากินมากเวอร์
อยู่ที่ร้านเพลินพุงนะคะ ที่สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
อร่อยไหมยังไม่รู้เพราะยังไม่ได้กิน
ยังเดี๋ยวมาชิมพร้อมกัน
โอเคฮะ ทุกคนคะตอนนี้กินกันเสร็จแล้ว คือขำเพราะอะไรรู้ทุกคนอันนี้มีเรื่องจะสารภาพคือเรากดพอดกล้องไม่ได้เว้ย อันนี้อาสารภาพแบบโง่ๆเลยนะ
อันนี้โง่จริง
คือเมื่อกี้คลิปที่ทุกคนเห็นก่อนเข้าหน้าร้านอ่ะมันคือคลิปเดียวกับตอนที่เรากินเสร็จแล้วเว้ย
ใช่แต่ตอนที่เรากินเสร็จแล้วก็ที่ตอนที่จะมาถึงเนี่ย
ดู อันนั้นน่าจะอยู่ชั้นเกือบชั้นล่างๆงั้นเข้ามาสั่งกันแล้วกันจะได้ไม่ต้องขึ้นมาอีกรอบนึง
โอเคเห็นได้ไหมอ่ะ
นะคะ ไม่ถ่าย ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
ของอะไรคะ รำคาญคิดว่าคนดูจะรำคาญเหมือนเรา
อยู่สนามหลวงแล้วกำลังจะเดินไป
อุ้ยน่าอ้วนมาก
กิน อะไรวะหมูปลาร้าที่เขาว่าเด็ดดวงกันแล้วก็จะไปลองร้านที่ไหนก็จะกิน
หมูปลาร้า ทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่
ถึงแล้ว
แถวข้าวสารก็คือข้าวสารนั่นแหละคือตอนนี้เรามารอคิวหมูปลาร้ากันเว้ยซึ่งเราได้คิวแรกๆเลยซึ่งดีใจมากเวอร์
ใช่ดีมากแล้วมึงให้ดูเสือ so cute เวอร์
เฮ้ยคือเขามีเสือให้เรา เราสั่งไปทั้งหมด20ไม้นะคะกินกัน 4คนเดี๋ยวเพื่อนมาอีก2คน
ใช่ ไม้ละแค่10 บาท
เดี๋ยวรอคิวนี่นะคะคือคิวมันน้อยดีตอนนี้คิวน้อยคือปกติร้านเปิด2 ทุ่มแต่คือเรามาก่อนเราก็ไม่คิดว่าเขาจะทำให้เลยนะก็เหลืออีกประมาณ2คิวนะคะปิวแล้วมาเจอตอนได้หมูเลยดีกว่าค่ะเนี่ยมีแต่คนมา
เออโอเค ธรรมดา คือมัน เลิศมาก
ทีเด็ดคืออันเนี้ย
ปลาร้าคือขออยากจะแบบถ้ามีถุงกับยางนี่เอากลับบ้านแล้วอะ
กินไป10ไม้นะคะตอนแรกคือสั่ง20ไม้แต่ว่าพี่เขาทำมาให้แค่10แต่ก็เลยเดี๋ยวไปหาอะไรกินที่เยาวราชต่อ
แต่ว่าหนูไปต่อ
แนะนำนะคะหมูปลาร้าสี่แยกคอกวัวนะคะมาแนะนำมาประมาณ6 โมงกว่าๆนะ
โหลดร้าน
ถึงร้านจะเปิด2 ทุ่มก็คือมา6 โมงเพราะพี่เขาก็เริ่มทำให้แล้ว เดี๋ยวว่าไปเจอที่เยาวราชดีกว่า วาร์ปแล้ว
วาร์ปมาอยู่ที่เยาวราชกันอีกแล้วนะคะวันนี้วาร์ปหลายที่มากทำอะไรอ่ะไม้
นี่นะคะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปกินบัวลอยร้านร้านหนึ่งซึ่งตอนนั้นล่ะเรามากินกับน้ำแล้วแล้วมันอร่อยมาก
ใช่ คือมันเป็นบัวลอยที่ไม่หวานมาก
แต่ถ้าหวานมากต้องไปเมืองน่านนะคะ
เหมือน ตั้งอะไรนะร้องเพลงนี้บัวลอยไข่หวาน
บัวลอยใครวะอ่ะเดี๋ยวขึ้นเพลงไว้ให้ค่ะ กระดึง ตอนนี้ทุกคน เราขออนุญาตเดินก่อนนะคะ
เรากำลังจะกิน
บะหมี่เป็ดย่าง
เดี๋ยวเราไปกิน
มึง เป็นอะไร หา
กูเขินเขาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไปกันไปกันคือเรา
กุ้งหมูแดงไหม
เราไม่อยากสั่งคนละจาน เพราะว่าเราจะไปเรื่อยๆเราก็จะกินสองหนึ่งจานสองคน ว้ายรถจะเฉียวฮะผม
ไปในร้านเลยคนเยอะ
เราจะไปกินอะไรนะบะหมี่เป็ดย่าง
ถ้าบัวลอยกูขอกลับไปกิน
ค่ะ ตอนเนี้ยเราถึงบ้านแล้ว เอ้ย ถึงห้อง
ถึงหอ เออ
คือเราลืมอัดตอนกลับจากเยาวราชค่ะ
ใช่
เราก็รีบมากเพราะว่าเราต้องนั่งรถสองต่อ ก็เลย มาอัดตอนถึงห้อง
ไม่ได้
คือตอนนี้ก็อาบน้ำอะไรเสร็จแล้วแหละกำลังจะนอนแล้ว
จะนอนแล้วเจอ
ทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าเวลากี่โมง ทุกคนอยากรู้ไหมหยิบโทรศัพท์มาให้เพื่อนๆดูเวลา ทุกคน
ทุกคน
ทุกคนเรานั่งเรา
ทุกคนตี 5
ทุกคนรู้ป่ะว่าเรานั่งตัดคลิปตอนตี 5แล้วคือยังตัดไม่เสร็จเพราะเราลืมถ่ายตอนกลับเว้ย
ใช่
นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่ตามก็
อย่าลืมกด
ใครดูในเฟซก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
กดแชร์
ส่วนใน YouTube ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมติดตามว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ อ่ะ
ค่ะ ตาบวมมาก เสียงก็หาย
ไปแล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบาย